ตัวสับปะรดเนี่ยคลิปก่อนหน้าครูปล่อยหางด้ายไว้ใช่ไหมคะ แต่คราวนี้ไม่ได้ใช้แล้วก็เลยตัดออกนะคะ ตัดออกไปแล้วเรียบร้อย อันนี้เดี๋ยวเรามาถักใบนะคะ ใช้ 5 พาย ใช้สีเขียวเบอร์ 40 นะ แล้วก็เข็ม 2.0 เราจะถักใบ ถักโซ่ดีกว่า ถักโซ่ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 ถักโซ่ 10 ปักที่โซ่แรก แล้วก็ควักมาทำให้เป็นวงกลมนะคะ แล้วก็ถักโซ่ขึ้น 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 ถักโซ่ 12 นับมา 1 2 แล้วก็ปักลงหลักที่ 3 แล้วเราก็ C C นะคะ หลักที่ 2 เป็น X นะ ปักลงไป แล้วก็ควักมา หลักที่ 3 เป็น T พันหัวเข็ม แล้วก็ปักลงนะคะ แล้วก็ควักผ่านทั้ง 3 ห่วงเลย หลักถัดมาเป็น F นะคะ พันหัวเข็มปักลงนะ ควักออก 2 เส้น 2 เส้นหมด แล้วก็ถัก F เนี่ยไป 5 หลัก 2 3 4 5 5 หลัก <coughs> ตรงนี้ก็จะเหลือโซ่อีก 2 นะคะ เราจะถักเป็น T นะ ควักมานะคะ แล้วก็ควักผ่านหมดเลย แล้วก็ถักอีก 1 หลักนะ แล้วก็ควักผ่านไปหมดเลย นี้นะคะ แล้วเราก็ C นะคะ ใช้การ C ก็คือควักแล้วก็ควักออกแบบนี้ แล้วก็ควักมาเป็นโซ่ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 1 2 ปักลงหลักที่ 3 ควักออก แล้วถัก X ถัก T ถัก F ไป 5 หลัก 1 2 3 4 แล้วก็ 5 2 หลักสุดท้าย ตรงนี้เป็น T พันหัวเข็ม แล้วก็ควักมาเลย 3 ห่วง แล้วก็หลักสุดท้ายถักเหมือนกัน เป็น T ควักมานะคะ แล้วก็ไป C C ในห่วงโซ่นะ C ควักออกนะคะ ควัก แล้วก็ถักโซ่ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 แบบนี้นะคะ เราก็จะถักไปในห่วง ไปในห่วงนะคะ ถักไปถักมามันจะเป็นสับปะรดไหมเนาะ เพราะว่ายังไม่เคยถักเลย จบแล้วนะ ก็ไปจบในห่วงนี้นะคะ C จบ ได้ 5 กลีบพอดีเลย แล้วก็ C จบ แล้วก็โซ่ 1 นะคะ ตัดออก มันจะเป็นไหมเนาะ มันจะเป็นไหมเนาะ ว้า ลืมเปิดปืนกาว จะทำกาวให้มันติดๆกันแบบเนี้ย ให้มันซ้อนๆกันแล้วก็มาติดกัน แบบนี้ ตอนแรกก็ว่าจะไม่ใช้ตัวหนีบ แต่ใช้หน่อย ไม่ใช้มันก็งานมันจะดูหยาบๆไปนะคะ แล้วทำให้กลีบแค่มาจุ่มๆกัน ตอนแรกจะทำแบบเป็นผืนๆแล้วก็มาม้วนๆเนี่ย มันม้วนแล้วมันหนาไปนะคะ ก็เลย ก็เลยมาเปลี่ยนวิธีใหม่ คือเปลี่ยนหลายวิธีมาก กว่าจะมาได้แบบนี้ นี่นะ เอา4อันให้มันมาประกบกันไปก่อน แล้วอันสุดท้ายเราก็ติดกาว ก็จะกลายเป็นแบบนี้ ส่วนอันนี้นี่เรามาวางแบบนี้ใช่ไหมคะ วางเนาะ เราก็จะติดกาว แต่ว่าตรงเนี้ย เอาลืมอ่ะ ลืมใส่เข็ม เข็มอันนี้ครูมีขายอยู่นะ ก็คือมันจะเป็นแพ็คแบบนี้นะคะ มี4ขนาด ใครสนใจก็สั่งได้นะคะ สั่งซื้อได้ ของครูไม่ค่อยมีเยอะนะคะ เพราะว่าถ้าเอามาเยอะมัน คือก็ไม่รู้ว่ามีใครต้องการจะใช้หรือเปล่า มันก็ถ้าเอามาเยอะเอามาหลายๆอย่าง ทุนมันก็จะจมอะไรประมาณนี้นะคะ ติดกาวนะ เดี๋ยวดูก่อนว่ามันอยู่ตรงไหน ประมาณนี้เนาะ เดี๋ยวเย็บอันนี้ก่อนดีกว่า เพื่อที่จะให้มันสะดวกขึ้นนะคะ สะดวกติดกาวเราจะได้จบเลย ก็เข็มนะคะ ไว้เย็บไว้ร้อยอะไรแบบเนี้ย จะได้สะดวก เพราะว่าเราต้องการใช้เข็มที่มันใหญ่ๆ ก็มี4ไซส์ให้เลือกไปเลยน่าจะอยู่แล้ว เอาหางด้ายมาแปะไว้ก่อน มันก็ไม่ได้ว่าสวยมากมายอะไรนะคะ แต่คราวนี้มันเป็นแนวที่ว่าเป็นแนวทางให้ในการถักแล้วเราก็ไปปรับเอาใบตรงเนี้ยมันน้อยไปนะอะไรเงี้ยเราก็ไปเพิ่มนะคะ จาก5กลีบก็ไปเป็นหลายๆกลีบก็ได้นะคะ หรือเราทำ2ชิ้นมาประกบกัน ก็มันจะเพิ่มกลีบขึ้นไปอีก มันเป็นแนวให้นะ เพราะว่าบางอย่างครูก็ถักได้แต่มันไม่ถนัดอ่ะ เหมือนทุกคนน่ะแหละ ถักได้หลายๆอย่าง แต่มันไม่ถนัด งานที่ออกมามันก็จะประมาณว่า เอ้ย มันใช้ได้นะ แต่ถ้าเกิดเราจะให้เป็นอาชีพเป็นอะไรเงี้ย เราก็ต้องไปปรับใช้แล้วก็ทำบ่อยๆนะคะ เรียบร้อยแล้ว พวงกุญแจสับปะรด มันก็เหมือนสับปะรดอยู่นะ เหมือนอยู่